โอเคทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยรักกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน part ที่เท่าไหร่ของเราไม่รู้ซึ่งผ่านมาโคตรยาวนาน <laughs> วันนี้เนี่ยผมเรามีสปอนเซอร์ของเรามาแล้วนะครับผมใครที่หาเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Pixelmon เล่นอยู่นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปเล่นได้ที่ใต้ลิงก์เลยพี่ว่าจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคมาทุกคนต่อจาก part ที่แล้วนี่มีน้องๆบอกว่าพี่เวฟครับใส่หลังคาให้พวกมันด้วยไม่งั้นเนี่ยปรสิตเนี่ยมันจะบินแล้วมากัด NPC แล้วก็ตายหมดคอกก็ขอบคุณทุกคนแม่งเลยกันนะครับผมที่เป็นห่วงแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยบอกว่าพี่เวฟครับในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราสามารถหาซ่อมแซมได้จากการตกปลาด้วย ผมรู้สึกว่าในการ auto ตกปลามันจะลำบากไปหน่อยเว้ยแต่ว่าถามว่ามันดีไหมหรอมันก็ดีนะแต่ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นอ่ะ โอเควันนี้เราก็เลยจะไปลองเสี่ยงดูเว้ย สงสัยใช่ไหมว่าเสี่ยงอะไรวันนี้เราจะออกไปตามล่าหาซ่อมแซมในโลกมังกร you know DC the มังกรโอเคซึ่งเราจะใช้เป็นถังน้ำเนี่ยผมสองถังในการไปโลกมังกรเนาะเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวนะขอดูน้ำก่อนน้ำขอหน่อยสองถังโอเคบอกว่าสองถังนี้จะช่วยเราได้มากนะทุกคนนะโอเคแค่นี้แหละแล้วก็ธนูหัวธนูมันไม่จำเป็นนะเว้ยทุกคน คือมันไม่เอาไปก็ได้แต่ว่าเอาไปหน่อยแล้วกันเผื่อยิงไอตัวลังเอ้ยเดี๋ยวเอานี้ไปด้วยบุมแรง โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันซึ่งผมรู้สึกว่านะเว้ย คือผ่านมาหลาย part แล้วอะไอ้เจ้าต้นไม้ของปรสิตอะมันก็ยังไม่เกิดเว้ย เนี่ยมันยังเกิดอยู่ต้นเดียวเว้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาพังเขาทิ้งเนี่ยแล้วก็ฆ่าเขาทิ้งซะเพราะว่าเหมือนมีจนน้องๆเนี่ยบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันมันจะมีโอกาส drop boss ใช่ไหม I am the boss อุ้ย ตายไปแล้ว boss ในบอสอะ <laughs> ไม่เห็นมีบอสเลยว่ะ I am the boss ไม่เห็นมีบอสเลยไม่ drop อะไรด้วยนั่นแหละเริ่มแห้งแล้วทุกคนพื้นที่เริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือผมพยายาม on แล้วนะเว้ยมันก็ยังไม่เกิดอ่ะหรือว่า คือเขาเกิดมาแล้วเราต้องฆ่าหรือว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมอยากจะรู้ว่าบอสมันเกิดจะใดอ่ะผมอยากฆ่าบอสมากเลยมีน้องๆบอกว่ามันโหดมากโอเคมาเดี๋ยวเราไปโลกมังกรดีกว่าเพื่อที่เราจะได้ ไปหาซ่อมแซมมาใส่ทั้งตัวเว้ยผมคิดว่าเราจะได้เว้ยประมาณนั้น ได้เวลา let's go แล้วทางไปกูอยู่ตรงไหนทางไปกูอยู่ตรงหูเดี๋ยวนะ หูเสียงยังดัง เข้ามาทีนี่หูแทบแหลกเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องออกเดินทางไปยังโลกมังกรก่อนข้ากลับมาแล้วดินแดนแห่งโลกมังกรคือ part ที่แล้วนะมีน้องๆคอมเมนต์แบบว่าพี่เวฟครับกูถามจริงเหรอนั่นมังกรหรือกระทิง เออจริงพี่ก็ว่างั้นแหละมันมังกรหรือกระทิงว่าชนอยู่ได้อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวขอลอง search ดิมันคืออะไร ER คือแร่นี่อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ คือเพิ่มวงจรในโลกมังกรอย่างนี้เหรอ ทำไมมันดูไม่เท่เลยวะทุกคนอ๋อมีวงจรอันนี้น่าเป็น redstone อุ้ย อ๋ออันนี้น่าจะเป็น craft เป็นเหมือนหินเรืองแสงได้ตกแต่งบ้านได้อะสวยสวยสวยแต่ว่ายังก่อนเพราะว่าวันนี้เป้าหมายของเราไม่ใช่พวกนี้เป้าหมายของเราอันดับแรกคือต้องฆ่า Enderman ก่อน ตายแล้วเราก็ต้องปิดเสียงสิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูก่อนไม่งั้นเสียงมันจะดังมากโอเคมาเราจะต้องต่อบล็อกเวลาฆ่า Enderman ที่ผมแนะนำวิธีการฆ่านะคือเป็นการฆ่า Enderman ที่โคตรง่ายแล้วทุกคนโดยการใช้เรือ ซึ่งเราจะทำแบบนี้ <laughs> เนี่ยแล้วเราก็จะฆ่าอย่างเงี้ย คือการเอ้ยเดี๋ยวมึงไม่ได้อยู่ในแผนเดี๋ยวก่อนถอยถอยจากตัวกูไปเดี๋ยวนี้มึงอย่ามานะถอยไปหัวจะป่าอะไรอะไรอะไรไม่ได้อยู่ในแผนนะเราอะฮะเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยฮะมาสิ มาสิมาเกี่ยวอะไรด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกูตายโอเคโอ้โอ้เดี๋ยวผมจะต้องการไอ้ดวงตา Enderman เนี่ยผมต้องการไปประมาณสักเอ้ยไม่ขึ้นสิ เราต้องการไปประมาณสัก16ลูกแล้วกันเนาะเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการเขาเรียกว่าอะไรทุกคน warp ด้วย warp หา ปราสาท Nether ใช่ไหมแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมลืมไปอย่างหนึ่งเลยว่ะ ผมลืมดินปืน ว่าเนาะเผื่อเราใจนี่ด้วยเดี๋ยวนะเรามีดาบสกทุยฉกชิงบอไม่น่ามีโอเคอ่ะเดี๋ยวเวียบขอฟาร์ม Enderman ก่อนมันจะได้ฟาร์มเร็วๆไม่ต้องเสียเวลามาดูพี่เว็บนั่งฟาร์มทุย เป็นอะไรของกูเนี่ย <laughs> จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งดู เดี๋ยวฆ่ามันก่อนเอ้าเดี๋ยว ทวน เมื่อกี้จอคอมผมดำ ดีนะไม่ตายบ้าเอ้ยโอ้โถ โปรแกรมอัดคลิปกูยังอยู่เนี่ยอ๋อยังอยู่โอ้ตกกระจายหมดเลยโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาอักฟาร์มก่อน ตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ผมก็ฟาร์มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งพี่เวฟเนี่ยได้มาเป็น Ender Pearl 16 อันแล้วก็อีก1อันแล้วก็ระหว่างที่ฟาร์มอยู่ผมได้แวะกลับไปที่บ้านนะครับไปหาดินปืนใช่ ทั้งบ้านมีอยู่5อัน <laughs> ทั้งบ้านมีอยู่5เล่นตายเนี่ยมันจนเนี่ยแล้วแบบดูสภาพอยู่ตรงนั้นแล้วดูระยะทาง โอ้พระเจ้าทุกคนเราจะค่อยๆไปอย่างระมัดระวังนะฮะซึ่งผมหวังว่าเราจะไม่ตกตายในขั้นตอนนี้นะ คือถ้าตกตายในขั้นตอนนี้ผมจะเสียดายที่สุดคือเลเวล68 you know ใช่เราจะเสียดายที่สุดคือเลเวล68ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ ค่อยๆไปแล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วผมคลิกไปตรงคีย์บอร์ด เราจะโอ้โหยิ่งอยู่ไกลมันยิ่งดูกลัวจังว่าเดี๋ยว เราจะไม่มีทางตกลงไปตายเด็ดขาดใช่หรือไม่ใช่แล้ว กูเพิ่มเลยกูเพิ่ม มาเดี๋ยวเราเข้าไปในโลกเอเดอร์โปรดีกว่าปิ้ว มาแล้วโว้พร้อมกับการโหลด map ที่โคตรช้าพร้อมกับเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วว้าวตรงนั้นก็มีว้าวเจอแล้ว เดี๋ยวกูมาจากตรงไหนเอ้ามีจุดเอ้าเริ่มมันมีสองอันวะเย้ยเอ้ยทำได้ดีเลยมีอยู่สองอันเดี๋ยวเราต้องกดจดพิกัดก่อน นี่ไงเอ้ยมีเรือด้วย <laughs> ไม่ยากเลยว่ะทุกคนผมรู้สึกว่าในนี้จะต้องมีอะไรเยอะๆแน่นอน อะไรวะเนี่ย เอาไปทำไมเนี่ยโอ้ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าถ้าปราสาทไม่มีอะไรเลย very good ทุกคนมามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาเป็นโจรขโมยของ เราจะไต่เต้าขึ้นไปเอาอันนี้ก่อนแล้วเราค่อยบินไง แบบบินหาไปทีละอย่างทีละตึกทีละตึก easy เราจะต่อขึ้นไปโดยที่เราจะไม่ย่อท้อเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากเราแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าพูเราหมดเนี่ยเราก็ยังใช้บล็อกไม้ในการต่อแล้วล่อนได้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้บล็อกไม้ที่บ้าน โคตรเยอะ ไม่รู้จะเยอะไปไหนเยอะแบบเยอะชิบหายอ่ะใกล้ถึงจะว่าใกล้แล้ว ข้ามาแล้วแล้วอันนี้มันก้อนอะไรก้อนเรืองแสงทำไมมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ข้าหูเดี๋ยวนะเสียงใช้ได้อยู่นะทุกคน เสียงมันดูไม่ปกติใช่มากูค่อยๆ ปีนไปด้านข้าง มาแล้วไอ้ตายจะแบรนด์ว้าว บนเรือโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไงล่ะเพื่อนอันนี้มีลายน้ำยาฟื้นฟูดนตรีไม้เอาไม้เอา ต้องการที่สุดคือปีกที่อยู่ข้างหลังอันนั้นนั่นนั่นแน่ ไม้เอาสิไม้เอาไม่เล่นแบบนี้จ้าเอ๋จ้าเอ๋เอ้ยจะปั๊บ ไม่ได้หรอกได้เป็นคำสาปสูญหายไม่เอาอะ เอาไปทำไมก็ไม่รู้อะไรอะคงทนสามโอ้มาทำไมวะโอ้โห คงทนสามมาทำไมอ๋อใส่ได้นะวะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อ่ะมาตอนนี้ข้ามีปีกแล้วเดี๋ยวนะขอคราฟเป็นไอ้นี่ได้ไหม ฮะได้พูมา15อันโอ้โหเหลือเฟือแต่ว่าผมว่าเราอย่าเพิ่งใช้พูให้มันพร่ำเพรื่อมาทุกคนเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เปิด เอาเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงสะท้อนมาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวมึงสะท้อนมาได้ยังไงปกติ เอาไม่โดน ปกติเราไม่สะท้อนไม่ใช่หรอ ฮะอุ้ยอย่าโอเค เฮ้ยอย่าอ๋อตกใจนี่เราจะต้องไปดูทีละจุดว่าเฮ้ยชิบหายแล้ว เราต้องไปดูทีละจุดแล้วซื้อจุดนั้นเห็นไหมมีกล่อง เราต้องไป แบบ กูสุดเซเว่นบะอ่ะล่อนถึงไหมถึงอ่าฮ่าฮ่าฮ่า มันถึงอยู่แล้วแหละผมแค่ acting เฉยๆยังไงมันก็ถึง โอ้โห diamond อีกแล้วว่าซ่อมแซมกันไฟเอามาทำไมอ่ะไม่ต้องการเลย โอ้โชผิดหวังว่า อะไรครับเนี่ยผมได้เลยมาเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันหล่นแค่นี้ไหมอ่ะมาตึกนี้ไม่ได้ตึกด้านข้างมีตึกด้านข้างมี เราจะออกตามล่าหา item ทุกอย่างที่เราต้องการซึ่งในแต่ละตึกเนี่ยก็ค่อนเดี๋ยว โอ้ได้เศษกระจกมาด้วยว้าวเอาทิ้งไป โอ้โหป้องกันสี่ อะไรอะ ป้องกันสามเบาดุดขนนกว้าวไอ้อันนี้น่าสนใจอันนี้กูเปลี่ยนเลย อันนี้ทิ้ง อะไรไม่จำเป็นกูทิ้งอ่ะโอเคมา โอเคเราสำรวจสองตึกนี้ไปแล้วเอ้ย เจ็บอยู่นะ นี่มึงมีเบาดุดขนนกจริงไหมเนี่ย ฮะทำไมมันเจ็บจังวะ เรายังสามารถสำรวจตรงนี้ได้ทุกคนนี่ไง เนี่ยตรงนี้มี เฮ้ยมีว่ะแต่ทำไมกล่องมันแตกวะเดี๋ยวทำไมกล่องอยู่แตกอ่ะเดี๋ยว มึงจะยิงกูขึ้นมาทำไมเดี๋ยวกูถ่าโอ้ยไม่นะ แรนปล่อยเราไป โอ้ยไม่ เราจะขึ้นไปสู่โอ้โห เจริญเจริญแหละเว็บเจริญเจริญแหละเจริญแหละเป่ากูจังเลยเนี่ยกูลอยขึ้นมาไกลแล้วเนี่ยมึงเป่ากูจังเลยเนี่ย นี่ก็จะพ้นเดี๋ยว มันก็ยังจะมีรูเข้ามาเนาะโอ้โถเอ้ยมา เดี๋ยวเราต้องตั้งสตินิดนึงทุกคนตั้งสติก่อนสตาร์ทตอนนี้จะหมดวะเนี่ยอ๋อโอเค มาเอาใหม่รอบนี้เราต้องเกาะให้ดีเกาะให้ดี ปั๊บโอเคมาเดี๋ยวดูซีเสื้อได้เป็นป้องกันระเบิดนะครับแล้วก็โจมตีศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่อ่ะ5ไม่โอเค รู้สึกว่ามันกากมากทุกคนโอ้สิบ กูขอข้าวมันก่อน กูขอข้าวมันก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อความปลอดภัยของไม่ต้องมาจุกไม่ต้องมาจุกกูว่าจะไม่หัวซาแล้วนะเมื่อกี้ ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะนี่ก็ยังจะปล่อยปล่อยปล่อยอย่างนั้นแหละถ้าเราถอดได้ไหมอ๋อถอดได้คำสาปสูญหายถอดได้โอ้โธ่ ว่าจะไม่หัวซาแล้วนะโอ้ยโอ้ยกูตายกูตายแน่ อะไรครับอะไรครับอะไรครับในนี้มีปะไม่แน่ใจอ่ะดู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 กูจุกข้างล่างกูจุกตรงนี้ปั๊บไม่มีเยี่ยมเลยฮะโอเคมาในตึกนี้ในตึกนี้ในตึกนี้อะไรอะไรกูต้องฝ่าพวกมึงไปได้ ฟาดสักทีเฮ้ยเดี๋ยวมีปะวะมีปะมีปะมีปะมีมึงขึ้นไปดิมึงขึ้นไม่น่าจะมีนะตึกนี้ น่าจะหมดแล้วป่ะทั้งปราสาท ผมว่างั้นแหละน่าจะหมดแล้วไปลง บอกเลยว่ากูมีสเต็ปโอเคนี่ทิ้งไปทิ้งไปโอเค ไอ้เวนเอ้ย มึงจะตามเราควานกูไปถึงไหนเนี่ย กูแค่มาขโมยของเฉยๆไม่ได้มาขอซะหน่อยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไอเทมก่อนทุกคนไปกูบินแหละวิฮิว เรามาจากทางไหนอ๋อเรามาจากทางนู้นเดี๋ยวเราจะลองบินไปฝั่งนี้ดูนะทุกคนนะผมหวังว่าฝั่งนี้เนี่ยเราจะเจอปราสาทไม่ช้าก็เร็วใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะเย้ย เดี๋ยว กูเจออะไรเอ้ยปราสาทแต่กูเคลียร์อันนี้ก่อน มึงมายังไง What เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว มึงมายังไงเนี่ย ว้าว เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยมันมีปราสาทอยู่ตรงนู้นเฮ้ยทำไมปราสาทมันดูแปลกไปวะ เย้ย อันนี้ทิ้งฮะไม่ต้องการมันคืออะไรอ่ะทำไมมันมีเสาอยู่ตรงนี้อ่ะ อยู่ๆก็โผล่มาเฉยเลยไม่ได้อยู่ในแผนแต่เราต้องไปสำรวจตรงนี้ก่อนแหมมันต้องมีของดีในนี้แน่เลยมันคืออะไรอ่ะธาตุใส่กระดูกอ่ะไม่ใช่ฮะทุกคนต้องไปสำรวจ นายขอขุดดูข้างในซิว่ามันเป็นยังไง ไหนดูซิ ไม่มีอะไร เพื่อมึงมีไปเพื่อกูถามเลย มึงจะมีไปเพื่ออะไรนะมึงไม่มีอะไรอะมึงจะมีไปเพื่ออะไรนะมึงไม่มีอะไรข้างในอะ ตี warp หนีไปสิ warp หนีไปสิมาเราจะค่อยๆไต่เต้านะฮะในการเดินขึ้นไปบนปราสาทแห่งนี้โดยที่ เราจะหลบทุกลูกกระสุนใช่เราจะปีนขึ้นไปแบบนี้ อย่างดังกระชายชาติทหารโอเคเราจะปีนขึ้นไปดีนะที่ตรงนี้มันไม่100%โอ้โห ทำไมมันเยอะจังวะอุ้ยตรงนี้ทางตันได้ต้องทุบออกก่อน แล้วไปแกต่อไงอะ คืออ๋อต้องโดนเนาะอ๋อต้องโดนอย่างเดียวเลยคือไปต่อไม่ได้ คือกูต้องโดนอย่างเดียวเลยโอ้โหเจริญละทุกคนเอาต่อกูเข้าไป ฆ่าฉันฆ่าฉันในตายดีกว่า โอ้โหอะไรครับเนี่ย อุตส่าห์มาเจอสุดท้ายก็ไม่มีอะไรดีเลยแต่ไม่เป็นไรฝั่งนู้นยังมีเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นหน่อยเนี่ยเสาทำไมมีเยอะจังเลยอ่ะ ไม่เข้าใจว่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นหน่อยทุกคนไป เดี๋ยวตกตายเนี่ยตรงนี้มันมีเสาว่ะคืออะไรวะ คืออะไร <laughs> มันคืออ๋อกูว่ามันต้องเป็นที่อยู่ NPC กูว่าบริเวณนี้ต้องมี NPC ลุงใช่ไหมผมว่าแน่เลยเว้ยลุงมึงจะเข้ามายันในโลกมังกรไม่ได้นะลุงมันอันตรายเอ้าทำไมป่าไม่ได้วะ What เดี๋ยว ทำไมผมยิงไม่ได้เมื่อกี้ โอ้โหเสียดายของเลย โอ้โหอะไรเนี่ยเกมเนี่ยเจอแกเฮ้ยปราสาทหาง่ายมากเลยอะทุกคนแต่ว่าส่วนมากเขาจะไม่ใช่ปราสาทใหญ่เนาะซึ่งวิธีการเข้าไปเนี่ยผมคิดวิธีใหม่มาละ วิธีนี้ง่ายใช่วิธีกูโยนอะไรทิ้งอ๋อวิธีนี้ง่ายฮะต่อขึ้นด้านข้างใช่เราจะไม่เข้าไปข้างในเพราะรู้สึกว่าเข้าไปข้างในแล้วกูลำบาก ข้างในนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยขุดเจาะดูได้ฮะตรงนี้เวลีกูดนะฮะไม่มีอะไรเลย กูเหนื่อยโอเคไม่เป็นไรไปต่อหาปราสาทใหญ่ๆใหญ่ๆดีกว่า โอ้โหเนี่ยเปลืองอันที่หมายเลยมันคลิกแล้วมันไม่ติดนะ <laughs> เอาสิมึงเอาสิ เอาสิ กูไม่ใช้ก็ได้พูอ่ะกูมีไม้เยอะเอ้ยเดี๋ยวนะเปลี่ยนก่อน ยาฮู เป็นการแก้แล้วไงเจอแล้วมีปีกปะ ไม่น่ามีปีกไม่เอาอะในนี้ก็ไม่น่ามีของเหมือนกัน โอ้ ไปแล้วโอ้ย ท่อนไม้ก็สามารถทำให้เราบินได้ มันคือการสำรวจที่ดีเราสามารถฝั่งนู้นน่าไปว่ะทุกคนนู่นแหละฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะต้องออกขอเดินทางหาปราสาทกันนะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะใช้ระยะเวลาในการหาเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการหานานขนาดไหนเห็นไหม ลั่นมาได้แป๊บเดียวก็หมดอีกแก แล้วกูก็ต้องต่อขึ้นไปใหม่โอเคไปหาปราสาทก่อนน่าจะเจอเร็วๆนี้แหละ เรามาเจอปราสาทใหญ่แล้ว แล้วกูกำลังจะล่วงไม่เราจะไม่ล่วงโยโฮ ข้ามมาแล้วปราสาทใหญ่ โอ้โหใหญ่โตมโหฬารอันนี้ไงถึงแล้ว ฮะหวังว่าจะมีของซ่อมแซมให้ข้าไม่มากก็น้อยนะขอสักอันนะ ใช่ขอสักอันในตัวสักก็ดี น่า เฮ้ยทำไมมันมาถึงแล้วมันมีเหมือนคนมาแกะไว้เลยอะทุกคน หรือพี่เฟรมมาแกะไว้ปะไม่ดิพี่เฟรมไม่ได้อยู่ในซีรีส์กู <laughs> มึงเพ้อเจอละเดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับพี่เฟรมนี่คืออะไรอะไม่มีห้องนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยอะ เดี๋ยวนะข้างล่าง น่าจะมีใจเฮ้ยมีว่ะ บอกเฮ้ยซับแซมซับ กูมีแล้วนี่ว่ะ มึงจะดีใจทำไม กางเกงมึงมีแล้วเวฟโอ้ยกูขออย่างอื่นที่มันไม่ใช่กางเกง ไม่ใช่ขอนี้โอ้ยบ้าเอ้ยในกางเกงเฉยเลยอะทุกคน อะไรของกูเนี่ยเดี๋ยวแล้วทางลงอยู่ตรงไหนเนี่ย มี มิว ฮะการลงแบบปลอดภัยอ๋อนี่ไงตรงนี้เราไปยังอะหรือว่าเราโดด เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรเหลือเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยบ้าน่ะข้าไม่อยากจะกลับบ้านเพื่อไปตกปลาแล้วตายเถอะ ไม่นะไม่อัน ข้าขอเถอะให้ข้าที ข้าขอร้อง ตรงนี้ดูไปยังดูไปแล้วนี่ไอ้ทางที่เรามา ข้าขอเถอะข้าไม่อยากตกปลาโอ้ย ไม่นะนี่ข้าจะต้องตกปลาจริงๆหรือนี่ การตกปลาเป็นอะไรที่กูเกลียดมาก ในตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีของเวเลยเฮ้ยโอ้ตกใจไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเคไปเรายังจะต่อหนีเขาได้มันจะเป็นการบินในรอบสุดท้ายที่เราจะต้องบิน ไม่งั้นเราจะต้องกลับบ้านแล้วเราก็ต้องไปตกปลา ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะทุกคนผมไม่อยากตกปลาสวัสดีและนี่ก็คือการบินครั้งสุดท้ายของข้าแล้ว ถ้าเกิดข้าไม่เจอสักอันแล้วก็ ข้าจะต้องกลับไปตกปลาอย่างนั้นหรือ อย่าตายเถอะซาร่าหวังว่าจะเจอ แล้วแบบบินมึงก็บินลงเร็วเกินเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีทางกลับ บริเวณนี้มีเปล่า ไม่มีด้วย เหมือนเกมจะบอกว่ากลับเถอะเวฟ โอ้ไม่นะ เหมือนเกมมันบอกว่ากลับเถอะเวฟกลัวประตูมาให้แล้วโอ้โถเอ้ยแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเคลียร์กับตัวนี้ก่อนไอ้ตัวนี้เหมือนจะยุ่งว่ะทุกคนไอ้ตัวทำไม Enderman มันตีแรงจังวะ คิดเหมือนกันมา เนี่ยทำไมตรงนี้มันเกิดวะคืออะไรอ่ะคืออะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นเล่นไป เอ้า หายไปเลย เอ้ยเป็นเล่นไป มันคืออะไรอ่ะหรือว่ามีกล่องข้างล่างอ๋อไม่ใช่โอ้โหเสียใจเราไม่ได้ นี่เราจะต้องกลับไปตกปลาอย่างนั้นหรือโถชีวิตของข้ากลับมาบ้าน พร้อมกับบรรยากาศที่ฝนตก เฮ้โอเคไม่เป็นไร วันนี้ก็คงเป็นวันเหนื่อยอีกวันหนึ่งที่เราไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่สิเราได้รองเท้า2อัน พร้อมกับกางเกงซ่อมแซมที่เราก็มีอยู่แล้ว แล้วก็หนามกับกันระเบิด โอเคไม่เป็นไรผมรู้สึกว่าชีวิตของเราถ้ายังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปทุกคน เราจะมาคราฟเป็นเจ้า เบ็ดตกปลานะครับผมแล้วก็เราจะลองไป enchant เขาดูเผื่อว่าโชคจะเข้าข้างเราในด้านนั้นไง ใช่ปะ โชคเราอาจจะไม่ดีในเรื่องนี้แต่อาจจะดีในเรื่องนั้น เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีเนี่ย lapis มา ผมหวังว่าเราจะได้ของดีๆจากการเรา enchant bed ครั้งนี้แบม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เหยื่อล่อ2คงทน3โอเคอย่างน้อยก็กำขี้ดีกว่ากำตดละกันนะทุกคนนะเราสงสัยเราต้องไป แบบนี้แล้วแหละ โอ้ไม่นะพระเจ้าเราจะตกตรงนี้ไม่ได้เราต้องทำบ่อขึ้นมาแล้วเราก็ตกใช่โดยใช้ mod auto ในการตกอีกแล้วครับท่าน <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมว้าว อุปรสิตตายทีนี่แบบ กูต้องมานั่งเก็บกวาดอันนี้ได้ป่าวะ อ๋อได้ใช้น้ำได้นี่ว่าเอ้ยดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ก็ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมเวียมขอไว้แค่นี้ก่อนรายการเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เวียมด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำการสร้าง ชุดเกราะซ่อมแซมทั้งตัวกันแล้วเราจะไปล่าเจ้าปรสิตโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปละเดี๋ยว part หน้าเราจะออกตามล่าปรสิตทุกตัว ใช่เราจะฆ่ามันแต่ตอนเนี้ย ล้างก่อน เหมือนกลายเป็นคนทำความสะอาดยังไงไม่รู้ตอนเนี้ยเนี่ยกูจะต้องมานั่งล้างเช็ดถูพวกมึงเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลย